เอาละค่ะมาที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะนายกรัฐมนตรีสั่งตำรวจค่ะให้ข่าวเกี่ยวกับคดีพระธรรมชโยให้น้อยที่สุดนะคะและก็ให้ดำเนินคดีไปตามกฎหมายเหมือนคดีปกติทั่วไปขณะที่ตัวแทน ดี เอส ไอ แจ้งความตำรวจกองปราบปรามดำเนินคดีโฆษกวัดศิษย์วัดพระธรรมกายข้อหายุยงปลุกปั่นค่ะ พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำรองโฆษกกรมสอบสวนรองโฆษกกรมสอบสวน ดี เอส ไอ พร้อมกับทีมกฎหมายเดินทางมายังกองปราบปรามกองบังคับการปราบปรามแจ้งความดำเนินคดีกับนายองอาจธรรมนิธาโฆษกศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายพร้อมพวกในข้อหามีความยุยงปลุกปั้นโดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนายองอาจออกมาแถลงจุดยืนของคณะศิษยานุศิษย์ เก้า ข้อซึ่งอาจเข้าข่ายความผิด ซึ่งอาจเข้าข่ายความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก วงเล็บ สอง ตามประมวลกฎหมายอาญาเรื่องยุยงด้วยวาจาจึงออกมากล่าวโทษจึงออกมาจึงมากล่าวโทษนะคะนายองอาจและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับพนักงานสอบสวนโดยได้ยื่นโดยได้ยื่นเอกสารให้พนักงานสอบสวนไปดูเพิ่มนะคะว่านายองอาจและพวกเกี่ยวข้องอย่างไรและการแสดงพฤติกรรมให้เห็นว่าอาจเข้าข่ายยุยงปลุกปั่นค่ะ มีรายงานนะคะว่าศาลอาญาได้พิจารณายกคำร้องของทนายความวัดพระธรรมกายให้ที่ให้เพิกถอนหมายค้นของ ดี เอส ไอ เนื่องจากไม่มีเหตุให้เพิกถอนหมายค้น ทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสั่งตำรวจให้ข่าวเกี่ยวกับคดีพระธรรมชโยให้น้อยที่สุดและให้ดำเนินคดีไปตามกฎหมายเหมือนกับคดีปกติทั่วไปค่ะ
ผมก็ได้สั่งการตำรวจไปแล้วว่าวันนี้จากวันนี้ต้นไปก็กรุณาพูดให้ข่าวเรื่องนี้ให้น้อยที่สุดเพราะเป็นเรื่องของการดำเนินคดี เหมือนคดีปกติทั่วไปนะในเมื่อมีหมายศาลหมาย อะไรหมายศาลหมายเรียกหรือ อะไรนะอะไรนะ หมายค้นหมายจับอะไรก็ดำเนินการไปตามตามกติกานั่นแหละนะ ผมไม่ได้ จำเป็นต้องไปสั่งอะไรเพิ่มเติมหรอกนะเป็นมาตรการต่างๆที่ทางฝ่ายกฎหมายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตำรวจ อัยการศาลต่างๆที่จะต้องเป็นผู้ดำเนินการนะครับให้เกิดความเป็นธรรมก็ผม เรียนในฐานะเป็นหัวหน้ารัฐบาลผู้นำรัฐบาลก็คือว่า ทุกอย่างเนี่ยการที่จะตัดสินอะไรผิดอะไรถูกนะเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะ จะเราจะใช้ความรู้สึกอย่างเดียวไม่ได้นะครับในการตัดสินเพราะนั้น ก็จำเป็นต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจออกมาให้ได้ก็ขอร้องแค่นั้นเองนะ แต่สิ่งที่เราไม่ต้องการเกิดขึ้นคือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแล้วผมก็เข้าใจนะถึงผู้สาธารณชนต่างๆผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่คนเฒ่าเยอะแยะไป นะเพราะนั้นก็เป็นเรื่องความเชื่อนะแต่เรื่องกฎหมายก็คือกฎหมาย
ด้านพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามณกุลรองผู้บัญชารองผู้บังขออภัยค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาติออกมาปฏิเสธนะคะว่าเป็นบุคคลในคลิปเสียงตามที่มีการอ้างว่าเป็นคลิปจากการประชุมแผนการตรวจค้นวัดพระธรรมกายพร้อมสั่งฝ่ายสอบสวนสืบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงรวมทั้งวัตถุประสงค์ของการเผยแพร่ ส่วนบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายตลอดทั้งวันมีการรักษาความปลอดภัยยังคงมีไปอย่างเข้มงวดนะคะโดยที่ประตูห้าและก็ประตูหกมีการนำรั้วเหล็กและก็แผงเก้าอี้ค่ะสำหรับสวดมนต์ออกเพื่อให้รถยนต์สามารถสัญจรเข้าออกได้และก็ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกที่ไม่มีบัตรผ่านเข้าไปภายในวัด ส่วนมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยของตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงที่มีการตั้งด่านสกัดตรวจคัดกรองรอบวัดพระธรรมกายมีการประสานความร่วมมือของตำรวจหลายหน่วยงานซึ่งจะจ้างซึ่งจะมีการตั้งจุดสกัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยแต่ละจุดนั้นนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ นายด้วยกันค่ะ